การเรียนรู้ที่จะอยู่กับลมหายใจ จะเป็นบันไดขั้นแรก ในการที่ท่าน จะพัฒนาสติปัญญาของท่าน ให้เกิดการพัฒนายิ่งๆขึ้นไป เวลาฟัง ผู้สวดธรรมจักร แล้วก็มีผู้ ร่วมกันสวดจำนวนมากๆก็ทำให้นึกย้อน เหมือนเรากำลังอยู่ใน ย้อนกลับไปอยู่ในช่วงสมัยพุทธกาล เรื่องราวที่ถูก กล่าวขานไว้ในบทสวดธรรมจักร ที่ถ่ายทอดโดยพระอานนท์นั้น มี ธรรมชาติ เหมือนกับ เรานั่งอยู่ต่อหน้าพุทธองค์ เนื้อหาสาระที่เราควรจะรับทราบ เมื่อเราสวดบทธรรมจักร พระองค์ตรัสถึงเรื่อง สุดโต่งสองอย่างก่อน เหตุที่พระองค์ทรงตรัส สุดโต่งสองด้านเนี่ยเพราะว่า จริตของ บุคคลที่ฟังพระองค์ ในขณะนั้นก็คือ ปัญจวัคคีย์ เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ที่ อยู่ในลัทธิ ทรมานร่างกาย คือเขา นิยมชมชอบในทางการ ทำร่างกายให้ทุกข์ทรมาน เขามีความเชื่อว่าจะทำให้หลุดพ้นได้ พระเจ้าก็เริ่มจากการ กล่าวถึงสุดโต่งด้าน ด้านที่เป็นความเสกสุข พระองค์ตรัสว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ต่ำ การหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์หรือว่าในกามทั้งหลายเป็นสิ่งที่ เราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวด้วย ต่อมาพระองค์ก็ทรง ตรัสถึงเรื่องของความสุดโต่ง เพราะจิตของ ปัญจวัคคีย์นั้นเมื่อ มีความพร้อมแล้วพระองค์ก็ตรัสเรื่องของความสุดโต่งและด้านที่ว่าทรมานร่างกายไม่มีผลอะไร แล้วพระองค์ก็เสนอในเรื่องของทางสายกลาง นั่นก็คือมรรคมีองค์แปด การปฏิบัติตน ให้ถูกต้องนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ เมื่อเราย้อนไปในประวัติศาสตร์ สองพันหกร้อย ปีเนี่ย ก็คือว่าพระองค์ นำเสนอเรื่องทางสายกลาง ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเรายืนอยู่ใน ท่ามกลางกระแสของสังคม ที่ผันแปรอยู่ตลอดเวลาแต่เราสามารถยืนอยู่ ในทางสายกลางได้ นะไม่ว่าจะทางการประกอบอาชีพการอยู่กับบุคคลอื่น หรือแม้กระทั่งการบริหารจิตใจของตนเอง ถ้าเราสามารถที่จะ รักษาความเป็นกลางของจิตของเราไว้ได้เนี่ยก็ถือว่า เราอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมในการที่จะ อยู่กับสังคม ที่มันผันแปรไปตลอดเวลาได้ สิ่งที่พุทธองค์ทรงตรัสกับปัญจวัคคีย์นั้นนะ ถ้าเราพิจารณาดูพระองค์ ตรัสถึงเรื่องทุกข์ดังนั้นเนี่ยทุกข์จึงเป็นเรื่องของความสำคัญ ทุกข์อริยสัจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ต่อมาพระองค์ก็นำเสนอ ในเรื่องของ เหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็ต้อง ตัดให้ขาด ทำลายให้หมด ส่วนทุกข์นั้นก็ต้องศึกษา ให้รู้จริงว่าทุกข์คืออะไร ส่วนทางที่จะพ้นทุกข์นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่ายังมีอยู่ ต้องทำให้แจ้ง ส่วนเรื่องของ ทางที่จะทำให้ดับทุกข์ได้ก็คือเดินไปใน ขั้นตอนแปดขั้นตอนที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด ในสมัยต่อมาก่อนที่ปรินิพพานในทรงตรัสกับ สุภัททะพระ พระภิกษุ เนี่ยสุภัททะมาถาม พระองค์ก็ทรงตรัส ตรัสว่า อย่าถามเลยเรื่องของ นักบวชอื่นๆที่อ้างตัวว่าเป็น พระอรหันต์นะ ก็ขอให้ฟังอย่างนี้ว่า หากว่า ผู้ปฏิบัติมรรคมีองค์แปดยังมีอยู่เนี่ยก็จะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์เรายังไม่เห็น นักบวช ในศาสนาอื่น ปฏิบัติตามแนวทางมรรคมีองค์แปด อันนี้ก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า พระองค์เห็นมีแต่ในศาสนาของพระองค์นี่แหละ ที่เราพระภิกษุ เจริญมรรคมีองค์แปด อันนี้ก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์แต่ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะรับทราบ